จิกมา จิกมา จิกมาให้แม่ครับอู้เก่งจังเลยครับเนาะ เอามาลูกเอามาแน่นแน่นค้างมันค้างอยู่เห็นไหมน่ะ ค้างอยู่นั่นเห็นไหมน่ะ เอามาอีก เอามาเร็วมาครับ จิกให้แม่ครับจิกออกมาเลย จิกออกมาดิ ไหนล่ะ แม่ยังไม่เห็นเลยจิกออกมาลูกจิกออกมา จิกออกมาครับ เนาะ นั่นหนึ่งอันค้างอยู่ข้างบนเนาะ นั่นเอาออกมาให้แม่ลูก มาเอามา เอามาครับจุกรู เอามาให้ยายครับจุกรู จุกรูเอามาให้ยายเร็วๆค่ะ เอามาเร็วๆ เอามาครับ เนาะเอามาให้ยายเร็วๆค่ะ ไหนล่ะ ไหนล่ะ ไหนล่ะไหนล่ะได้มาหนึ่งตัวเห็นไหมเนี่ยมันค้างอยู่นี่นี่เห็นมันค้างอยู่เนี่ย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 เอามาอีกเร็วๆค่ะ เอามา ถ่ายด้านนี้ก็ได้ ถ่ายรูปคนสวยครับ อุ้ยได้บ้านใหม่แล้วนี่เนาะ ไหนเอาแม่นๆออกมาหน่อยลูก จับมาไหนตัวไหน นั่น นั่นจับมาจับมาให้แม่ก่อนเร็วๆ ไหนไหนแม่เห็นอยู่มาตกตรงไหนแล้ววะเมื่อกี้อ่ะ นั่นหาไม่เจอแล้วไปตกตรงไหนนั่น เฮ้ย เนาะ ลงมาเร็ว มา สับเข้าไปข้างในเหมือนเดิมบ่ ฮะนั่นเอามาใหม่เร็ว เอามาใหม่ครับ ไม่เอาก็เอาใหม่เร็วเอามาใหม่เอามาให้แม่ใหม่ มาตีตี จุกรู จุกรูกุ๊กกูกุ๊กกูไม่เอาใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่เอาก็เดี๋ยวเอามาใหม่เลยมาเอามาใหม่ เอามาใหม่เอาดีๆเอาตัวแม่นๆนะ เนาะ ช่วยกันทำมาหากินครับ <laughs> ไม่ต้องกระพริบตาเลยเอ้ยกระพริบตายิบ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 อยู่นั่นน่ะมาเอาลงมา มาลงมาให้แม่เร็ว ไปไหนล่ะเมื่อกี้น่ะ เอามาเลย เดี๋ยวดื้อจังเลยครับ นี่เห็นไหมน่ะเอาลงมาให้แม่ก่อน มาแล้วเอามาลงมา เอามาเอามาเอามาสามอัน ครับ เก่งครับ เก่งครับ จุกรู ไหนนี่ ไหนนะ เอามาให้แม่เร็ว เอามาให้แม่เร็ว ตัวไหนเอ่ย ตัวไหนครับ เขาไหนครับ เขาเอาตัวไหนให้แม่ครับ มาติลูก มามามาเอาลงมา ไหนอะตัวไหนอะ ไปไว้ไหนล่ะ เร็วเอาลงมาเร็ว ลงมา ลงมาเลย เขาเก่งครับเนาะ เขาเก่งครับ เขาเอามาให้แม่หน่อยครับ ตัวไหนดี ตัวไหนดีเนาะ ตัวไหนดี ตัวไหนดี ดูนั่นน่ะเต็มหม้อข้าวนะเห็นไหม เนี่ยเต็มหม้อข้าวเนี่ยเราตัวไหนให้แม่ มาเอามาให้แม่ก่อน เร็วๆเข้ามาเอามาให้แม่หนึ่งตัว เร็วๆ ตัวเมื่อกี้นี้ เขาจับเข้าคืนที่เก่าเลยใช่ไหม นะตัวไหน ตัวไหนครับ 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 เขาเอาตัวไหนให้แม่ครับ เขาเอาตัวไหนครับ เอามาให้แม่นะครับ มาเอามาลูกมานะ เขาเอาตัวไหนให้แม่เนาะ มาจิกมาลูกจิกมาจิกมาให้แม่นะ จิกมานะครับ เอาตัวไหนดีเนาะเนาะ นะตัวไหนครับจิกมาแน่ลูก ไหนเลือกเอาเลือกเอา เลือกเอานะ เลือกตัวที่ถูกๆนะ เดี๋ยว FC จะส่งตังมาซื้ออาหารให้นะ เนาะเลือกเอาตัวที่ถูกๆนะครับ นะไหนตัวไหน ไหนครับ ไหนล่ะไหนล่ะ นานมาแล้วครับหนึ่งใบครับ สองใบครับค้างอยู่ครับเนาะ นี่ใบแรกนะครับลงมาแล้วครับนี่ครับเห็นยังครับนี่ใบแรกนะครับ นี่ครับใบแรกครับเนาะ ไหนใบที่สองอยู่ไหนอันนี้ใบที่สองนะคะค้างอยู่ตรงนี้ <laughs> ค้างอยู่ตรงนี้ ไหนละใบที่สามแล้วลูกเอามาอีกใบหนึ่ง เอามาอีกใบหนึ่ง เร็วเร็ว เอามาอีกใบหนึ่งเอามาอีกใบหนึ่ง มาเร็วๆ อันนี้ใบที่สอง FC ค้างอยู่ นี่ ใบที่สองมาอีกใบหนึ่ง ไม่ให้แล้ว FC ดูสิน่ะ ไปจิกขนแล้วไม่ให้แล้วอ่ะ ไม่ให้แล้วให้แค่สองใบ บอก อันเนี้ยเอาแค่2ใบพอนะครับเนาะเอามาดูกันตัวไหนนะ นี่เห็นยัง FC นะครับ2ใบนะครับจากน้องนกเขาแขกนะครับรับชมรับฟังด้วย วิจารณญาณนะคะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดติดตามกดซับตะไคร้ให้ยายวัน ชาแนลด้วยนะคะ